วันนี้ครับมารับครอบครัวที่เดินทางจากกรุงเทพมาสนามบินโปรเก็ตนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาที่เครื่องบินจะลงก็เลยต้องมาที่นี่ก่อนครับมาที่หาดไม้ขาวซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสนามบิน จะบอกได้ว่าหาดทรายกับสนามบินนี่ติดก,กันเลยนะครับแต่เราก็ต้องขับรถอ้อมมาอีกด้านหนึ่งเพื่อที่จะมาหาดทรายไม่ขาเพราะว่าเราไม่สามารถเดินมาจากสนามบินตรงได้เพราะเป็นเขตห่วงห้าตรงนั้นน่นะครับเพราะที่นี่จะมีเครื่องบินขึ้นลงขึ้นลงบินขึ้นนะครับแต่ส่วนใหญ่จะท่านลงก็ลงอย่างเดียวก็าขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับในส่วนใหญ่เนี่ยตามข้อมูลที่บอกว่าถ้าเป็นในช่วง8โมงเช้าถึงเที่ยงหรือถึงบ่ายเนี่ยเครื่องบินก็จะ ลงมาทางนี้นะครับซึ่งก็จะโผล่ถ้ามองไกลๆเนี่ยก็เห็นลำเล็กๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำนะเนื่องจากว่าโลกมันโลมเนี่ยก็เลยเห็นเหมือนกับคล้ๆว่าโผล่ขึ้นมาจากน้ำลำเล็กๆแล้วก็ใกล้เข้ามาเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนบางครั้งเนี่ยต้องบอกว่าเกิดความระทึกเลยเนะครับพอเครื่องบินบินมาใกล้เราเนี่ยเราก็จะตื่นเต้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะเพราะว่าเครื่องบินเนี่ยมันจะลอยต่ำมาเรื่อยๆแล้วก็ เป็นภาพที่สวยงามครับรับกับหาดทรายสายลมท้องฟ้าน้ำทะเลสีครามสีกลมกลืนกันแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติวันนี้คนไทยน่าจะมีผมเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มาอาจจะเป็นเพราะว่าคนไทยเนี่ยอาจจะดูจนเบื่อแล้วไม,ไม่มาแล้วนะครับที่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่อาจจะอยู่ในตัวเมืองกูเก้นเนี่ยคนแถบนี้คงจะมาบ่อยจนชินแล้วละ่ะ แต่ตัวผมเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะมาอยู่ทางภาคใต้เก็บ2ปี2ปีแล้วล่ะอ่ะพูดตรงๆก็2ปีนั่นแหละก็เพึ่งมาหาดทรายขาวครั้งนี้เป็นครั้งที่2เพราะว่าครั้งแรกมาเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จเพราะมีแต่เครื่องบินที่มันขึ้นอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้สัมผัสถึงแหงใกล้ๆวันนี้ก็เลยถือโอกาสมารับครอบครัวที่เดินทางมาทางกรุงเทพที่สนามบินเนี่ยช่วงที่มันรอเนี่ยก็มาเก็บภาพบรรยากาศแล้วมันก็มาชม เครื่องบินลงนะครับเพื่อให้เรีกเยกได้ว่าสมยาอยากอยากจะชมแบบจริงจรงจังจริสทีอยูนี่เลยตั้งใจมาแต่ถึงว่าเครื่องบินยังไม่มาเนี่ยก็ไม่น่าเบื่อเลยนะฮะเพราะว่าสายลมแสงแดดหาดทรายที่นี่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับวันนี้ก็นอกจากจะมีท้องทะเลฟ้าครามยังมีเรือให้เห็นด้วยฮะเห็นหางเล็กๆอย่เดี๋ยวก็ บางช่วงเวลาเนี่ยก็จะพาไปให้เห็นเรือแบบช,ชัดๆเห็นเรือเห็นเครื่องบินพร้อมกันเลยอะไรประมาณนี้ก็เป็นภาพที่สวยงามมากแต่ยอมรับว่าคลื่นที่นี่น่าเล่นมากๆเลยน้ำใสสะอาดพื้นทรายเรียบจุดเด่นก็คือตรงนี้สะอาดมากเป็นหาดทรายที่ไม่มีขยะเลยแล้วก็ไม่มีเต้นกลนะแล้วก็ไม่มี้านาหานะครับเพราะนั้นที่นี่ก็มาเที่ยวชม อย่างเดียวเลยนะครับเพื่อชมกับทรา,ายสายลมสีสวยเอกลักษณ์แตกต่างจากหาดที่อื่นเนี่ยที่ตรงนี้ก็จะมีเครื่องบินให้เราได้ชมด้วยเพลิดเพลินดีเปิดประสบการณ์ชีวิตนะครับหลายคนเนี่ยก็นั่งเครื่องบินมาเพ่จะมาหาดไม้ขาวที่นี่แหละนะครับซึ่งเป็นหาดที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งครับเหมาะกับการเล่นน้ำนะเราหาดที่นี่น่าเล่นมากๆน้ำใสสีฟ้าอีกนะฮะไม่มีเปลือกหอยไม่มี อะไรที่จะมาเที่ยแทงเท้าเราแล้วเราก็สามารถของรองเท้าเนี่ยเดินย่ํากับผินทรายนุ่มๆได้เลยนะครับคล้ายๆกับการทำสปาเทา้าอย่ังไงอย่างนั้นเลยนะครับก็ช่วนี้ได้บราแล้วลนะ่ะเครื่องบินก็จะมาอีกแล้วนะครับผมจับเวลาได้ดูเนี่ยจะมาทุกๆ15นาที บ,บางทีก็มาทีจนแบบโอ้ยดูไม่ทานละไม่ไหวละลงขึ้นขึ้นลงข,ข,ขึ้นลงเนี่ยซึ่งก็บอกตามตรงว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึง่งที่ได้เห็นเครื่องบินบินมาหาเราเห็นไหมครับจ้องดูให้ดีครับตอนนี้กำลังมาแล่หนึ่งลำเห็นไหมครับโอ้โหวิ่งวิ่งผ่านเราแล้วครับแหวบเห็นไหมครับระยะประชิดใกล้ๆนี้เองนะครับและตามที่บอกครับให้เห็นเรือตรงนี้ด้วยนะฮะ เพราะว่าเรือตนี้ก็รอที่จะให้นักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำนะครับเพื่อที่จะขับวนบริเวณนี้แหละชมหาดทรายนะครับก็โอ้โหน้ําเย็นมากเลยครับลงทุนถอดรองเท้าอ่เห็นไหมครับเครื่องบินมาอีกแล้วครับพูดยังไม่ขาดข้ามเลยเครื่องบินมาอีกแล้วครับโอ้โหรำนี้บินลาบมากับพื้นน้ําเลยนะครับแฟบอ่าข้ามเราไปแล้วนะครับแล้วก็ลงสู่น้ำอีกแรบเดี๋ยวบอกครับอ้าวมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วโอ้ตัวนี้มันถี่มากเลยนะครับ ยังกันนักกันมาอย่างนั้นเลยนะฮะลำนี้เป็นไงบ้างครับสายการบินอะไรเอ,อ่ยเนี่ยโอโ้โหบินราบพื้นน้ำหมดเลยครับทั้งเรือทั้งเครื่องบินอ่าโหโอโ้โหนี่ฮะสวยงามมากครับภาพนี้ครับบ,บินผ่านรับบิแล้วครับนะครับโอโ้โหลงไปอีกแล้วอีกหนึ่งลำนะครับก็เป็นความสุขดีครับถ้าก็บอกว่าถ้ามาช่วงอากาศที่ไม่ร้อนหรือล,ล,ลมเย็นๆแล้วเครื่องบินหนี่ยจะสวยสวยมากคือไม่ร้อนแต่ผมมองว่า มาตอนกลางวันแบบนี้แหละหาดทรายอ่ะมันต้องท้าทายกันเลยจะแสงแดดหรือจะสู้เราอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหน้ําใสมากครับน้ําใสจริงๆนะครับก็บอกตามตรงเลยว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่มีความสุขมากกับการท่องเที่ยวในหาดไม้ขาวนะครับซึ่งหาดไม้ขาวเนี่ยจะอยู่ในตัวจังหวัดภูเก็ตนะครับถ้าใครสนใจมาก็จกับพิกัดดูซึ่งจะมาหาดเนี้ยอาจจะซับซ้อนหน่อยนะครับ บางคนก็หลงไปหลงมาแต่ถ้าใครตั้งใจเนี่ยมาถึงแน่นอนนะครับอ่ะมาแล้วหนึ่งลำครับเครื่องบินครับนี่ก็บินราบน้ํามาเลยครับโอ้โหข้ามเรือมาเลยครับโอ้โหนี่ข้ามเราไปด้วยเลยนะครับอันนี้นกแอร์ครับสังเกตว่าแวบผ่านไปแล้วนะครับก็ถือว่ามีความสุขดีครับวันนี้กับการมาชมเครื่องบินนะครับถ้าใครยังไม่มาก็สามารถที่จะมาเปิดประสบการณ์ดูเครื่องบินที่นี่ได้นะครับลำแล้วลำเล่า ที่บินผ่านเราไปนะครับแล้วนี่ก็อีกลำหนึ่งครับโอ้โถปมาฉี่เลยเกินครับดูไม่ไหวแล้วนะครับเอาล่ะถ้ามีโอกาสก็มาที่นี่ได้นะครับกับหาดแม่ขาวจังหวัดภูเก็ตครับ